ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูคันเด็ดเป็นคันแรกกันเลยครับ คันนี้คือ Honda Prelude ครับ รถปี 1995 ก็เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นในยุค 90 เลยนะครับ ใครได้ขับคันนี้ก็เรียกว่าเท่เลยละครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์ H22A VTEC น่าจะเปลี่ยนเครื่องมามั้งครับ อันนี้ลองไปตรวจสอบดูในเล่มดูนะครับ หรือไม่ก็ลองสอบถามเจ้าของดูครับ ใช้น้ำมัน 9195 อันนี้ก็ต้องตรวจสอบดูครับว่าเคยติดแก๊สหรือติดแก๊สหรือไม่ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ทิปโทนิก ภายในสวยมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ ก็ตรวจสอบดูอีกเหมือนกันครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติหรือไม่อะไรยังไงตอนไปดูรถตัวจริงกันครับ บอดี้สวยมากสภาพสี 100% อันนี้ถ้าสภาพสีดีขนาดนั้นนี่ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะราคาเขาเปิดมาไม่แรงเท่าไหร่ ช่วงล่างดีมาก ล้อแม็กสวย ยางโตโยปีใหม่ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดต่อครับคันนี้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 189,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ดูทุกหน้าเลยนะครับ ว่าเขาลงรายละเอียดอะไรไว้บ้าง มีอะไรที่ผิดพลาดผิดปกติหรือเปล่าครับ เสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูรถเลยครับ อย่าลืมนะครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับมาดู BMW E46 ครับ ปี 2003 นะครับ คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Prelude คันเมื่อตะกี้นะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้สำหรับคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ N42 2,000 cc ครับ ใช้น้ำมัน 9195 แต่ไม่บอกว่าติดแก๊สหรือเปล่านะครับ หรือเคยติดแก๊สหรือเปล่า ดังนั้นต้องตรวจสอบให้ดีๆครับ ไม่ว่าจะในเล่ม ไม่ว่าจะตัวถัง ไม่ว่าจะเครื่องยนต์ครับ ถ้าตรวจสอบได้ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ เกียร์ออโต้ครับ ภายในสวย แอร์เย็น เพลงเพราะ สีสวยรอบคัน มีตำหนินิดหน่อย อันนี้คงต้องไปดูตัวจริง แล้วตอนขอวิดีโอคอลก็ขอให้เขาชี้ตำหนิให้ดูด้วยนะครับ ช่วงล่างดี ล้อแม็กขอบ 19 ยางใหม่ เอกสารชุดโอนครบ ปีภาษีไม่ได้บอก ก็ดูในเล่มหรือสอบถามกันดูอีกทีหนึ่งครับ อย่าลืมครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น ตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 99,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดสมุทรปราการเหมือน Prelude คันตะกี้ครับ ไปโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู BM รุ่นใหญ่ขึ้นอีกสักคันครับ เป็น 525 ISE E60 รถปี 2005 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดี ขับทางไกลได้ปกติ ไม่เคยติดแก๊สครับ ก็ลองตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในเล่มแล้วก็ตัวถังแล้วก็เครื่องดูครับ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น เซ็นเซอร์รอบคัน กระจกไฟฟ้าสียังโอเค สีนี้ต้องไปดูตัวจริงเลยนะครับ ดูจากรูปแล้วยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ เกียร์ซ่อมมาแล้วใช้งานไปแค่10,000 กิโล อันนี้ก็ลองไปดูนะครับว่าเขาซ่อมเกียร์ที่ไหน มีรับประกันหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ลองคุยลองตรวจสอบดูครับ ภาษีขาดปี 67 เล่มครบพร้อมโอน เจ้าของขายเองมาลองขับได้ อันนี้ไปลองขับดูครับว่ารถสภาพเป็นยังไงเหมาะสมกับเราหรือไม่ดูนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ตรวจสอบเล่มด้วยครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 165,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวสะพานเจษฎาบดินทร์นนทบุรีครับ ดูรถตรวจสอบรถตัวจริงให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถนะครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Honda Civic FD 1.8 เป็นโฉม Minor Change ปี 2011 ครับ คันนี้ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เครื่องดีเงียบมาก เกียร์ออโต้เปลี่ยนดีปกติ พร้อมใช้งาน สีแดงสวยใส บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ชุดแต่ง Mugen RR รอบคันครบ ยางเบิกใหม่ 4 เส้นใช้ยาวจัดทรงหล่อๆล้อแม็ก เบาะคู่หน้า Recaro ภายในหนังดำสวยสะอาด เกจวัด 6 ตัว มีจอ Android ฝากระโปรงคาร์บอนมันซ่า กล้องหน้าหลังครบ เจ้าของเขียนไว้ว่าที่ทำไปเพิ่มนอกจากนี้ก็เปลี่ยนสตั๊ด Neo Max มือหนึ่ง ประกันปีหรือ 2 ปี อันนี้อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจครับ ยังไงก็ลองสอบถามเจ้าของเขาดูนะครับ ไล่ข้างแคมลิ้นกอง remap T-step ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 249,000 บาท แล้วก็ระบุไว้ว่าจัดไฟแนนซ์ได้ 220,000 ครับ อันนี้ก็ไปคุยกันดูนะครับ ราคาก็ไปต่อรองกันดูครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Honda Civic ครับ รถปี 1999 ครับ คันนี้ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ เครื่องเสียงชุดใหญ่ ภาษีปี 68 เท่านี้เลยนะครับ รูปภาพก็ลงไว้เยอะอยู่ครับ ก็ลองตรวจสอบดูจากรูปภาพไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถแต่งนี่จะมีเรื่องที่อาจจะต้องมีบางอย่างที่จะต้องลงเล่มนะครับ เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนเครื่องยนต์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาที่กฎหมายเขากำหนดว่าจะต้องจดแจ้งนะครับ ก็ลองตรวจสอบกันให้ดี ราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้ที่ 54,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ หลังจากที่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วก็ไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถตัวจริงทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดให้ดีครับ แล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้อยู่อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ก็จะมาขอแนะนำเพิ่มเติมในคลิปนี้ครับ โดยความที่คลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นรถแต่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้ตรวจสอบรถให้ดีๆ ตรวจสอบเล่มให้ดีๆครับ คำว่าตรวจสอบรถก็คือตรวจสอบว่ารถมีการดัดแปลงส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง ดัดแปลงแล้วดูโอเคไหมเข้าที่เข้าทางแล้วก็ใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบในเล่มครับ สิ่งที่เราเห็นว่ามีการดัดแปลงมาบางอย่างมีความจำเป็นตามกฎหมายที่จะต้องลงเล่มนะครับ ดังนั้นก็ตรวจสอบในเล่มดูว่ามีการจดแจ้งหรือยัง ถ้าหากยังไม่มีอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ เขาควรจะจดแจ้งทุกอย่างให้เรียบร้อย เราจะได้ทำการซื้อขายและไปโอนได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ทริคเด็ดๆ ที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ วันละ 3 รอบนะครับ โดยปกติแล้วท่านไหนสนใจอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ ถ้าดีถ้าใช่แชร์ครับ